กุ้งผัดสตอจ้า สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางถึงสนามบินภูเก็ตแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ ไปหาอะไรกินนะครับระหว่างรอรับรถนะเดี๋ยวไปดูว่ามีร้านไหนเด็ดๆบ้างครับไป ครับเดี๋ยวร้านแรกเรากินเป็นร้านนี้ครับมีต้นโพนะครับ อาหารท้องถิ่นครับภูเก็ต ครับได้มาแล้วนะครับเมนูแรกหมูสะเต๊ะนะ ก็จะสั่งเป็น15ไม้แล้วก็ ไส้5ไม้นะครับ ไม่ไหวแล้ว ลองไส้กันก่อนเลย
กินนี้เลยค่ะ
อันนี้เป็น ข้าวจาน จะลองหมูสะเต๊ะกัน อร่อยมากเลย
กินคนเดียวเลย
อร่อย ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น มีต้นโพนะครับมาดูใกล้ๆ ข้างในก็จะมี ปลาหมึก ปลาเส้นนะครับไข่ยางมะตูมแล้วก็กุ้งนะครับ เอาแบบยังไม่ต้องปรุงนะ น่ากินมาก มันก็จะเหมือนแบบ ผัดซีอิ๊วผสมราดหน้านะเมนูนี้ ก็ไม่แห้งนะจะมีความหนืดนิดๆ อร่อย
อยากกินมากค่ะ
อร่อย
อยากกินมากค่ะ
ผัดเตาถ่านนะครับเนี่ยแบบมี ความไหม้นิดๆ เนี่ย นี่คำเล็กๆกรุบกริบพอ ลื่นลงคอไปแล้วเมื่อกี้ยังไม่ทันเคี้ยว นุ่มมากรสชาติของพวก อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเครื่องแกง เมนูนี้ก็จะเป็นราดหน้าปลาเต้าซี่นะครับ อร่อยมากครับ เดี๋ยวมาชิมเนื้อปลากัน เนื้อปลา
เป็นไงคะ
รสชาติกลมกล่อมกำลังดีครับแล้วก็
เนื้อปลาเป็นไงคะความเนื้อ
มีความหวาน เนื้อมีความนุ่มหนังมีความกรอบ โอ้โห ได้มาแล้วนะครับอันนี้เราก็สั่งเป็น หมี่ผักต้มยำนะ ก็จะมีกุ้งหอยปูปลานะในเมนูนี้ นี่ โอ้โห
My God Oh my god อื้อหือ
ปลาหมึก จัดจาน
น่าฟินเลย
เผ็ด เผ็ดอะเผ็ดแบบเผ็ดเลย นี่ครับพอเราถึงซอย ตอก ศูนย์อุทิศนะครับก็เดินมาฝั่งซ้ายมือนะครับ ร้านก็จะอยู่ตรงนี้นี่โอเอ๋วเจ้าเก่า ร้านก็จะเปิด บ่ายโมงครึ่ง ถึง 5 โมงเย็นนะครับ นี่ถ้วยเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่นะครับ 15 บาท อันนี้คืออะไรครับ อ๋อโอเอ๋ว ทำมาจากอะไรครับ อ๋อ นี่โอเอ๋วนะครับหน้าตาโอเอ๋วก็จะประมาณนี้ ทำมาจากพืช มันเหมือนวุ้นนะฮะ ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น ปลาเดี๋ยวเราไป พอเราได้ครับก็จะมีที่นั่งกินฝั่งนี้นะครับ นี่ครับมาดูใกล้ๆนี่ครับก็จะเป็นตัวโอเอ๋วที่เขาว่านะครับทำมาจากพืชนะ ที่เขาบอกว่าเหมือนวุ้นอ่ะความกรึบมันจะไม่สู้วุ้นนะครับแต่จะมี กินแล้วแบบ เหมือน ไหลลงคอไปเลยเมื่อกี้จะละลายก็ไม่ใช่ ตอนนี้เราก็ ของหวานร้านที่สองก็ ถึงแล้วนะครับร้าน ทอรี่ภูเก็ตวินเทอร์นะครับเดี๋ยวเรามากินเมนูที่เป็นไอศครีมนะครับอันนี้
นี้เรานั่งเป็นโต๊ะเบอร์ 10 กันนะคะ ลูกค้าเคยมาทานไหมคะ
เคยครับ
ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งค่ะ ด้านหน้าเมนูของพี่ออยนะคะ จะเป็นตัวของ The Best Seller ของทางร้านนะคะ ซึ่งจะมีตัวของปีโกหมอย โอเอ๋วแล้วก็อาโปค่ะ
ได้มาแล้วนะครับอันนี้เป็นไอศครีมมะพร้าวคีมอด อันนี้ ปีโกมอยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไอศครีมมะโปแล้วก็มีแผ่นมะโปบางๆตรงนี้ ตักปุ๊บแล้วก็ขึ้น โอ้ เยอะมาก โอ้โห อันนี้กุ้งผัดสตอ นี่เนาะขาหมูแล้วก็มีแบบไข่ยางมะตูมนะครับเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดู เข้มข้นมากเหมือน พะโล้ น้ำจะเหนืดๆกว่า กุ้งผัดสตอจ้า มาจ้า อร่อย เอามาหมดเลย เดี๋ยวเลยถามเมนู หมูผัดเคยนะครับก็จะเอาเนื้อหมูไปผัดกับกะปิ ก็จะมีลูกโดดด้วย ตัวกะปิจะไม่เค็มมากนะครับกำลังกลมกล่อมกำลังดี จะเป็นประมงนะครับปลามงนะไม่ใช่ประมงอะ อันนี้ก็จะไป ประมงทรงเครื่องนะครับ คล้ายๆเหมือนเมนูซูชิ เหมือนกันเลย
อยากกินอะไรใหม่ๆ
แกงปูใบชะพู โอ้โห ดูครับเนื้อปู การเชียงปูเลยเนี่ย น่ากินมาก เส้นหมี่ ผสมกับ เส้นขนมจีนนะ แล้วก็ มาราดตรงนี้นะครับ เนื้อปูคำโตๆเลย แบบไม่ต้องควัก อร่อยมาก อร่อยมาก แล้วคือ ฟ้าสวยมากครับตรงนี้ แล้วนี่จะเป็นบรรยากาศถนนคนเดินในภูเก็ตนะครับ มีเฉพาะวันอาทิตย์ คนเยอะมาก
When the land is dark and the moon is the only light we'll see.
สวยมาก เป็นโทนชมพูนะครับพาสเทล โอ้ โอเค เดี๋ยวเราจะราดซอสกันเลยเนาะ ราดซอสเลยเนาะ มันจะความกรอบ เปรี้ยว มันเขาเปรี้ยวต้องเติมซอสเปรี้ยว อร่อยเนื้อแน่น ไส้หมู อร่อย เอาอะไร เอาฝอยทองครับ
อย่างละหนึ่งนะคะ
จ่าเลยอย่าง
30 บาท 30 one set 30 บาท
เอาชุดหนึ่งครับ มาด้วยกันนะครับ ข้างในมีอะไรไหมครับ
ไม่มี
อ๋อ
แป้งมันจะออกรสชาติหวานๆค่ะแต่ไม่ได้หวาน
อ๋อ กุยช่าย ครับ คิดว่าอะไรครับ
เหมือนที่เสม็ดเลยเนาะ